ถามว่าทำไมสีจีวรของภิกขุไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ทำตามพระวินัย ในพระวินัยบอกเลยว่าอันหนึ่งภิกขุได้จีวรมาใหม่ พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือของเขียวกลามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ถ้าภิกขุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีเนี่ยสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่ปรับอาบัติปาจิตตี นะ ภิกขุต้องอาบัติถ้าไม่ทำอย่างนี้ และผ้าที่ย้อมเนี่ยย้อมด้วยน้ำฝาดนะ ได้อีกอย่างหนึ่งคือน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ เพียงแต่เราทำตามกรรมวิธีของพระเจ้าสีจีวรภิกขุจะเหมือนกันทั่วโลกแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ภิกขุก็ซื้อจีวรมาเขาให้สีมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไม่เอามาทำลายสี คือย้อมด้วยน้ำฝาดนะ อันนี้ย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนสีมันออกมายังไงก็ใช้อย่างนั้น และสีจะออกไปในโทนเดียวกันแต่จะไม่เหมือนกันเป๊ะ แต่จะออกเป็นโทนเดียวกันหมดถ้าซักบ่อยสีก็ซีดลงถ้าตากแดดสีก็เข้มขึ้นย้อมทับมากขึ้นสีก็เข้มขึ้นมันก็เป็นไปตามเหตุแต่จะออกมาโทนน้ำตาลอย่างเนี้ยนะ เข้มบ้างจางบ้างนี่ ถ้าโยมสังเกตเห็นง่ายๆเพราะการใช้จีวรย้อมน้ำฝาดมันทำยากโยมพระที่ขี้เกียจจะไม่ทำมันทำยากมันต้องมีเตาย้อมผ้ามีกะละมังมีอะไรนะแล้วจีวรเนี่ยโยมไม่ใช่ซักทุกวันเสื้อผ้าโยมซักทุกวันนี่อาตมาสิบห้าวันซักที เห็นไหม เราต้องนุ่งห่มไปสิบห้าวันซักหนึ่งครั้งเพราะซักทีมันต้องใช้เวลาทั้งวันนะ ซักเสร็จเอาน้ำสีมันจะหลุดออกไปขี้เหงื่อขี้ไคลหลุดออกไปตากให้แห้งกลับมาย้อมทับอีกตากให้แห้งแล้วย้อมจนกว่าจะได้สีอย่างเนี้ยหมดเวลาไปหนึ่งวันซักทุกวันไม่ไหวนะดังนั้นการใช้จีวรของภิกขุก็จะต้องระมัดระวังมากนะ สังเกตจากบริขารก็ได้ง่ายๆไม่ยากนะสังเกตจากหลักธรรมท่านยังมีมิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรมอยู่ไหมกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล มีสิ่งอื่นบันดาล มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นโน้นนี้บันดาลได้เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันต้องละได้แสดงว่าท่านยังไม่แตะโสดาบัน อย่างนี้ ยังมีความเห็นที่ขัดแย้งกับพระศาสดาอยู่นะซึ่งอริยบุคคลจะไม่มีความเห็นขัดแย้งกับศาสดาตัวเองอย่างนี้